สาวๆที่ชอบใส่บิกินี่ชอบไปทะเลชอบอวดหุ่นมาที่นี่ฟังทางนี้ค่ะ ที่นี่เป็นสาขาที่ 7 ของเขาด้วยนะคะ แสดงว่า work จริงดีจริง คลินิกสวยมาก น่ารักอะ <laughs> สีชมพู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาไปติดตามทีมช่างนะคะ ไปที่ไหนกันเราจะไปพัทยากันนะคะ ไปที่ De LUNA Clinic นะคะ จะเป็นงานติดตั้งครั้งที่ 2 งานแรกเนี่ยมันเป็นงานยากงานหินมากเลย เป็นงานติดตั้งป้ายตัวอักษรนะคะ บนผ้าม่าน โอ้โห ยากมากนะคะ แต่ก็จบงานได้ดีมากเลยนะคะ ถึงขนาดที่ว่าลูกค้าเนี่ยให้ทิปทีมช่างเลย ลูกค้าสั่งงานวันที่ 13 ช่างเราเพิ่งไปติดตั้งกันเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานะคะ งานด่วนงานไวนี่คือต้องมาที่เราเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่างานจะยากและจะสวยจะหินแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ ขึ้นรถเลย โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงแล้วนะ ขับรถมาตอนนี้อยู่ที่เส้นพัทยาเส้นหลักแล้วนะคะ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ไป let's go เราก็มาถึงร้าน De LUNA Clinic กันแล้วนะคะ อยู่ที่พัทยาสาย 3 ค่ะ อยู่ปากทางเข้า ซอยเฉลิมพระเกียรตินะคะ2/2 เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย ที่นี่เป็นสาขาที่ 7 ของเขาด้วยนะคะ แสดงว่า work จริงดีจริง คลินิกสวยมาก น่ารักอะ <laughs> สีชมพู สวยนะคะคลินิกนั่นไงคะ อันนี้เป็นงานป้ายที่ทางร้านเราผลิตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า อันนี้นะคะจะเรียกว่าตัวอักษรสแตนเลสสีทองนะคะ พร้อมกับไฟออกหลังนะคะ และงานยากมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะนี่อะไรผ้าม่านค่ะ <laughs> ยึดขาลอยแบบนี้นะคะ ติดเข้าไปกับผ้าม่าน จุดในการ mark ในการติดนะคะ ก็จะค่อนข้างยากมากนะคะ ถ้าติดผิดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยผ้าม่านก็จะไม่ slope มาเป็นตามทรงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นงานตัวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดทั่วไปสักเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าให้ทิปหนักเลย เพราะว่ายากจริงอะไรจริงนะคะ นี้นะคะก็เป็นงานตัวที่ 2 แล้วนะคะลูกค้าให้ติดด้านนอกนะคะ ก็วัสดุอะไรเนี่ยก็จะเป็นเหมือนด้านในละค่ะ เป็นงานอะไรนะคะ
สแตนเลสสีทอง
สแตนเลสสีทองนะคะรองหลังด้วยตัวนี้เป็นตัวอะคริลิก
อะคริลิก สาย
ใส
งานพรีเมียมครับ
งานพรีเมียมนะ
5 ดาว
เนื้อได้ทิปหนักเลยนะ
<laughs>
<laughs> ลูกค้าก็ถูกใจกันไปอะนะคะ โดยทีมช่างมีสิทธิ์กราฟิกพัฒนั่นเอง แล้วก็บริษัทเครือแม่นะคะ เป็น M-Tex Go นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไป โดยเซฟนะคะ บริหารงาน <laughs> มาดูหน้างานด้วยตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าทุกงานเนี่ยเราใส่ใจในคุณภาพนะคะ เราก็อยากให้ผลงานทุกงานเนี่ยออกมาดี อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของที่เราการันตีเอาไว้นะคะว่าราคาคุ้มค่าที่สุดนะคะ ประกันเด่นประกันนานกว่าที่อื่น แล้วก็งานมีปัญหาเนี่ยเราจะส่งทีมช่างเข้า service ภายใน 1 วันทันที วันนี้นะคะเราก็มาถึงคลินิกกันแล้วเนาะเราก็ไม่พลาดค่ะที่จะมีของมาฝากสาวๆนะคะ ก็คือแอบไปขอโปรโมชั่นพิเศษมาให้แล้วนะคะ เป็นโปรโมชั่นอะไรนี่เลย เดี๋ยวฟังเลย AFT Laser กำจัดขนน้องสาวบาเลเซียนนะคะ สาวๆ หลายๆ คนคงกังวลในเรื่องขนน้องสาวนะคะ เวลาที่จะใส่บิกินี่ไปถ่ายรูปที่ทะเลนะคะ หรือว่าเบื่อเวลาที่จะต้องโกนขนน้องอยู่บ่อยๆนะจนท่อจะที่บ้านจะตันแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาที่นี่เลยค่ะ De LUNA Clinic นะคะ ได้จัดนวัตกรรมใหม่ขึ้นนะคะ เป็นที่แรกและที่เดียว ที่นำสองนวัตกรรมที่สุดของการกำจัดขนน้องสาวเนี่ยมารวมกันนะคะ นั่นก็คือ AFT บวก YAG Laser ค่ะ ที่จะกำจัดขนน้องสาวได้อย่างหมดจดทุกซอกทุกมุมนะคะ ให้จบภายในคอร์สเดียว ภายใต้โปรแกรมที่ชื่อว่า Luna Brazilian นะคะ กับโปรพิเศษค่ะ 10 ครั้งในราคา 2,888 บาท วู้ถูกมากนะคะ แล้วก็แถมฟรีนะคะ อัปเกรดเป็น Hollywood ยิงยาวถึงขนก้นเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ จองไววันนี้รับฟรีไปอีก มาร์คบำรุงผิวน้องสาว 10 ครั้งนะคะ ซื้อ 1 ได้ถึง 3 โปรแกรมแบบนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ delunaclinic.com นะคะ สาขาที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสาขาเปิดใหม่สาขาที่ 7 สาขาพัทยานั่นเอง และยังมีที่ศรีนครินทร์ปิ่นเกล้าประชานิเวศ บางแคลาดพร้าวด้วยนะคะ อันดับหนึ่งในเรื่องของคุณภาพและราคาที่เหมาะสม ด้วยทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญและพนักงานที่น่ารักนะคะ ที่คอยดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ค่ะ De LUNA Clinic เราพร้อมที่จะเนรมิตความสวยในแบบที่คุณต้องการนะคะ ฝากด้วยค่ะ